ค่ะหลังจากแม่ปานบำรุงใส่ปุ๋ยเขาแล้วนะคะ งามมากเลยค่ะคะน้าแม่ปาน เห็นไหมคะ นี่เขากำลังแตกยอดใหม่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ งามมากเลยค่ะ กำลังใบเขียวใบมันเลยค่ะ ปูเล่เหมือนกันนะคะ เริ่มแตกกอค่ะ เริ่มกอใหญ่แล้วค่ะ งามมากเลยค่ะสีเขียวกับสีม่วง นี่ค่ะ มะเขือก็เหมือนกัน แตกยอดใหม่ งามมากเลย เดี๋ยววันนี้แม่ปานจะพาไปปลูก มะเขือเทศนะคะพันธุ์สีดาเดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปานจะพามาปลูกมะเขือเทศนะคะ ประมาณ4ต้น 4-5 ต้นจะเอาใส่ กระสอบนะคะ กระสอบถุงปุ๋ยนะคะแม่ปานจะใช้วันนี้เป็นกระถางแทน กระสอบจะเอาแบบไหนก็ได้นะคะ เอาใช้ได้แต่เขาก็มีการหมดอายุของเขานะคะ เราจะเอาไปตั้งไว้ไหนก็ตั้งไว้ที่นั่นเลยนะคะเดี๋ยว ใช้นานๆไปเขาจะ ผุนะคะ เราต้องคอยระวังดูเราจะยกย้ายไม่ได้นะคะกระสอบแบบนี้เขาจะผุง่ายดิน วันนี้ก็มีดิน2ส่วนนะคะแล้วก็ขี้วัว1ส่วน แล้วก็แกลบ1ส่วนนะคะ แล้วก็มา ผสมกันเลย ผสมเลยค่ะ ทั้งแกลบทั้งขี้เถ้านะคะแม่ปานเราใส่วันนี้ มาใส่ดินใหม่ ค่ะแล้วเขาก็ได้แล้วนะคะ แล้วแม่ปานจะใส่ เศษใบไม้นะคะรองก้นถุงนะคะแทนกาบมะพร้าวนะคะ เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะ เราไม่ต้องไปซื้อ แม่ปานก็ใช้นี่แหละ เศษใบไม้นี่แหละค่ะ ลองก้น กระสอบปุ๋ยก่อน ใส่ไปเลย เศษไหนเราไม่เอาเราก็เก็บออก แล้วเราก็เอาดินใส่เลยนะคะ ดินใส่เลย ดินเราดีปลูกอะไรก็งามหมดนะคะ ค่ะแล้วเราวันนี้แม่ปานจะปลูกทั้งหมดเลยนะคะใส่ถุงเดียวกันหมดเลย แล้วเราก็ ถอนเอาเลยค่ะ แม่ปานจะใส่2 ต้น หลุมละ2 ต้น ใส่เลย นี่เหมือนกัน แล้วเราก็ปลูกเลย ค่ะก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราใช้น้ำมาลดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมาลดเลยนะคะ ก่อนอื่นเราเอาใบไม้กลบหน้าเขาอีกครั้งนะคะ เอากลบหน้าเขาไม่ให้หน้าดินแห้งนะคะ ให้หน้าดินชุ่มชื้นอยู่ตลอดเลย ใบไม้กลบเลย ค่ะแล้วเราก็มาลดเลยนะคะ แม่ปานจะใส่นี่นะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะมีวิตามิน B3 B5 B6 B12 นะคะบำรุงรากค่ะทำให้ ต้นลำต้นแข็งแรงใบเขียวนะคะเดี๋ยวเรามาใส่เลยค่ะ ครึ่งฝานะคะ ใส่ครึ่งฝาเลย แล้วเราก็คน ลดเลยค่ะ ลดเลยนะคะ ลดให้ชุ่มๆเลย ลดให้หมดเลยนะคะให้เขาชุ่มๆ พริกมะเขือแม่ปานอยู่ตรงนี้ก็เริ่มงามเหมือนกันนะคะ ต้นนี้ยิ่งงามเลยค่ะ ใบเขียวใบใหญ่เลยค่ะ เห็นไหมคะ งามมากเลย มะเขือเหมือนกัน แตกยอดออกมาแล้ว สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ คลิปนี้มีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบช่วยกดไลค์กดแชร์แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ